สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับพี่น้อง งูตั๊กแตนเกี่ยวข้าวเกือบเสร็จแล้วนะครับ อ่ากี่หน้าแล้วหนึ่งสองสามสี่ ได้สี่หน้าแล้วนะครับ อ่าสี่หน้าเกือบเกือบจะเสร็จนาแปลงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรออยู่ฝั่งนู้นดีกว่านะครับเพราะว่า อ่ามันย้อนแสง แดดจัดจ้ามาพี่น้องวันนี้ พระอาทิตย์ จัดจานตั้งแต่เช้า ตรงนี้มีปลาหรือเปล่า โอ้ รถนั้น อาจจะข้าวจะเต็ม ข้าวเต็มเขาก็ไปถ่ายเทข้าวออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้นะครับ มาดูการดัก เอาแยงมานะฮะตะข่าย ดักปลามา ผลงานของตั๊กแตนตอนนี้ก็ เกี่ยวข้าวไปเกือบหมดแล้วนะครับ ข้าวเต็ม ข้าวเต็มอุ้มก็ไประบายอุ้ม ระบายข้าวออกจาก อุ้มรถก่อนนะครับ แล้วก็มาเกี่ยวเหมือนข้าวดกนะครับปีนี้ ได้ข้าวหลายอยู่ แดดร้อนนะครับขอหลบแดด แอดมิน แอดมินไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมานะครับ ตอนนี้รถกำลังไปถ่ายข้าวอยู่นะพี่น้อง เนื่องจากว่าข้าวเต็มอุ้ม ต้นข้าวก็เล็กนะฮะ บางส่วนกลางๆนะข้าวก็ต้นใหญ่ ข้าวต้นใหญ่รวงก็ดกนะครับ เกือบถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะการเก็บเกี่ยวผลผลิต ของนาของ ตะมิดยายลับนะครับนาตะมิดยายลับ ปีที่แล้วก็ถ่ายพี่น้องได้ดูได้ชมนะครับปีนี้ก็ เช่นเดิมนะครับ <laughs> เกือบไม่ได้ถ่าย <laughs> ตอนแรกคิดว่าแต่เขา เก็บเกี่ยวช่วงเช้าถ้าเก็บเกี่ยวช่วงเช้าเนี่ยเราก็ถ่ายไม่ทันดู พี่น้องดู ต้นข้าว ต้นข้าวสีเหลืองทองอารามแอดมินน้อย แอดมินน้อย ไปแล้วนะฮะแอดมินน้อยไปแล้วนะครับ ไปบ้านแอดมินแล้วนะครับนะ <laughs> พอเกี่ยวข้าวเสร็จ ทีนี้ยามเช้าก็ไม่มีท้องทุ่งนาพี่น้องได้ดูได้ชมอ้าวดูเลยนะครับ ดูชมเลยนะครับตอนนี้ ต้นข้าวเป็นธรรมชาติ วิถีชีวิตของ เกษตรกรชาวนานะครับ ข้าวคือความภูมิใจที่สุดของชาวนาเพราะว่า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนะเพื่อ ได้เม็ดข้าวนะตอนนี้รถเกี่ยวก็ได้ถ่าย ถ่ายข้าว สู่รถปิกอัพ เพื่อเอาไปเก็บที่บ้าน เสร็จแล้วนะครับเขาก็มาเกี่ยวต่อนะครับ ตั๊กแตนปลาทังก้าตัวใหญ่มาแล้วนะครับ ระยะทางจากนี้ไปนู้นก็ประมาณร้อยเมตร ไกลอยู่นะพี่น้อง มาต่อนะฮะมาต่อส่วนที่ค้างให้เสร็จ เมื่อกี้เขาก็ได้หนูไปตัวเบลอนะฮะหนูพุกนะครับ หนูนาหนูพุกนะครับ หนูพุกตัวเท่าแขนเนี่ยพี่น้องก็ตัวหนึ่งนะประมาณ ประมาณเกือบสองโลอ่ะโลกว่า เจ้าของรถเกี่ยวก็ได้กำไร ได้กำไรเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาก็จับจ้องนี่แหละพี่น้อง จับจ้องวิถีชีวิต ถามว่า เบียดเบียนกันไหม คนสัตว์สิ่งของสรรพสิ่งอาศัยเกื้อเกื้อกูลกันและกัน สัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อย เป็นไปตามธรรมชาติของโลกแต่ถ้ามองในทางธรรมะนะพี่น้องก็ ความเบียดเบียนกันก็เป็นทุกข์เป็นเป็นทุกข์เป็นภัย แต่ว่าในวิถีของทางโลก ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เขาเกี่ยวย้อนละ เมื่อกี้เขาเกี่ยววนไปทาง ไปทางซ้ายอันนี้เขาเกี่ยวมาทางขวา เกี่ยวมาทางขวานะครับ สงสัยจะกวาดแปลงนาผืนนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ปลาทังก้า ตักแตนปลาทังก้าห้าปีก็ หน้าละประมาณสี่เมตรห้าเมตรนะพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชม เป็นความเพลิดเพลินใจนะครับวิถีชีวิต เกษตรกรชาวนา ดูข้าวที่ออกจากลำปล้องนะฮะ พุ่งดีมากนะฮะเพราะว่า ข้าวเยอะนะ ข้าวเยอะมันก็พุ่งออกจากปล้องนะ ไหลมาตลอดแป๊บเดียวก็เต็มอุ้ม อ่า เขาเดินแบบกลับไปกลับมานะฮะไม่วนแล้วนะฮะคนเกี่ยว พอเขารอพนักงานขับรถนะ เขาวนเขาไม่ไม่อ้อมแล้วนะครับ เพชรการช่างนะครับ เพชรเจริญการช่างอยากให้เราได้ถ่าย เลยหันหันหาหน้างานมานะครับ พี่น้องอย่าลืม ใครที่ได้ดูได้ชมติดตามเต่าทอง ชาแนล ก็อย่าลืมอุดหนุนสนับสนุนเพชรเจริญการช่างนะครับ ทีมงาน ที่มาแถวบ้านเราประจำนะครับรถเกี่ยวหลายคัน แต่ว่า นาแปลงนี้เขาจองนะครับเพชรเจริญการช่างทุกปีนะครับ เขาวนใช้วิธีวนกลับนะครับไม่อ้อม ไม่อ้อมไปทางโน้นนะครับรู้สึก รู้สึกมันจะเกี่ยวทิ้งทวนไว้แล้วก็บุกมาทางนี้ก่อนนะครับ บุกมาอ่าใช่แล้วนะครับ ขึ้นมาที่แปลงนี้ก่อนนะพอแปลงนี้เสร็จก็ ไปเก็บกวาด แล้วก็ ไปส่งรถนะครับปีนี้ คลองชลประทานเขามาขุด ทำถนนนะก็เลยต้องไปโน่น ส่งผ่านทางรถไฟ ลำบากหน่อยนะฮะปกติก็จะ ขนขึ้นทางถนนหน้าบ้านแอดมินนี่แหละนะครับ แต่ปีนี้ กรมชลประทานเขามาทำถนน คู่ขนาน ก็เลยต้องขุดคลองทีนี้ ชาวนาก็ต้องเคลื่อน เคลื่อนที่ขดถ่ายข้าวเปลือกนะครับ กล้องกระโดกกระเดกหน่อยต้องขออภัยพี่น้อง นี่แหละข้าว แม่โพสพเหลืองอร่ามสวยงามนะพี่น้อง ยามพระอาทิตย์ทอแสง ผมต้องอาศัยแดดลมของ เมฆไม้ <laughs> ที่อยู่ฝั่งตะวันตก ไม่งั้นร้อนนะพี่น้อง <laughs> เหงื่อ เหงื่อซิกนะครับเหงื่อซิกเหมือนกันนะครับกว่าจะ เสร็จนะฮะ น้อยก็เป็นคลิป episode ที่สาม ในที่ถ่ายเก็บไว้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ นี่แหละธรรมชาติของ ท้องทุ่งนา ถ้าประเทศไทยเรา เป็นประเทศที่เป็นเหมือน ครัวอาหารของโลกนะครับ หลายๆประเทศก็อาศัย ได้ประเทศไทยไม่ไม่ได้หมายความว่าอาศัยประเทศไทยประเทศเดียว แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าหลัก ในการที่จะผลิตข้าวเพื่อส่งออกสู่ตลาดโลก ส่งทั้งตะวันออกกลางทั้งอเมริกาทั้งยุโรปนะครับพี่น้องแล้วแต่ว่า ประเทศไทยประเทศไหนออเดอร์ ไทยแลนด์ก็ ส่งทุกที่นะฮะใครออเดอร์ชาติไหนออเดอร์ก็ตามนะฮะไทยแลนด์ยินดียินดีที่จะ ขนส่ง transport ไปถึงเป้าหมายปลายทางตามเรียกว่าการค้านะครับการค้าระหว่างชาติ อันนี้เลย จะสูงขนาดไหนก็ต้องอาศัยจากพื้น พื้นแผ่นดินเป็นฐานรากแม้แต่ข้าวนะพี่น้อง ก็สามารถไปแปลงเป็นสารพัดสารพันอาหาร เดี๋ยวนี้ข้าวมะลิก็เอาไปทำเป็นเครื่องสำอางได้นะพี่น้อง มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่เอาข้าวมะลิไป วิจัยดัดแปลงตัดแต่งข้าวมะลิเป็นเครื่องสำอางชั้นยอด เกรดดีและก็ดังมากนะพี่น้อง ข้าว สามารถพัฒนา ปรับปรุงเพื่อเป็นประโยชน์ ได้หลายแบบได้หลายรูปหลายแบบนะครับ เกือบจะมาทางนี้แล้วนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยฮะก่อนที่จะหว่านข้าว รถแมคโครของกรมชลประทานเขามาขุดคลอง ขุดไม่ใช่ขุดคลองนะขุดหน้าดินเพื่อไปถมเป็นถนน เดี๋ยวเขาก็จะ ขนดินมาเสริมเพิ่ม ทำถนนคู่คู่ขนานคลองนะครับ แล้วก็จะทำ <coughs> ก็เรียกว่าพื้นของคลองใหม่ เพื่อที่น้ำจะได้ ไหลได้ดีขึ้นนะครับ การถ่ายเทการขนส่งน้ำเพื่อให้เกษตรกร ได้ทำการเกษตรสะดวกขึ้นนะครับ เจ้าตั๊กแตนปลาทังค่าตัวใหญ่ตอนนี้กำลังเลาะ เลาะเล็มนะครับเลาะเล็มคันนาก่อนต้องเกี่ยวคันข้างๆก่อนนะครับ ถึงจะค่อยๆม้วนมาค่อยๆม้วนมานะครับ ม้วนมาถึงทางเรานะครับ ผมก็อยู่บนคันนานะครับตรงกลาง แต่ก็ไม่แปลกนะฮะทุกปีเจ้านี้จะเป็นเจ้าที่เกี่ยวก่อนนะครับประจำนะครับ ทีนี้หน้าบ้านแอดมินเวลา ลงคลิปใส่บาตรไม่เห็นต้นข้าวสีทองเหลืองอารามอีกแล้วนะพี่น้อง ก็ต้องรอ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะมี ข้าวเหลืองอารามรู้สึกเหมือน ต้นข้าวติดนะครับ ข้าวติดหรือสายพานหลวม สายพานหลวม อ่าข้าวติดตู้นะครับเจ็บตู้เจ็บตู้ข้าวติดตู้นะครับ อ่า อ่าก็ไม่สามารถที่จะอ่าเกี่ยวต่อได้ต้อง stop เครื่องก่อนนะครับหยุดอ่าหยุดรถรอก่อนนะครับ นี่ เกือบจะเสร็จแล้วนะฮะ อ่าก็ อ่าเป็นธรรมดานะครับ ทีมงานช่างเวลามีปัญหาเขาก็ ต้องเอาอุปกรณ์เตรียมพร้อมมาเพื่อ modify แก้ไขปรับปรุงเครื่องยนต์กลไก ถามว่าต่อให้รถใหม่ขนาดไหนก็เวลาทำงานมันก็จะมี ความผิดพลาด เสมอนะครับ เป็นปกติ รู้สึกสายพาน สายพานหลวมหรือเปล่านะฮะเขาเลยดับเครื่องเราก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยว episode นี้นะครับ อ่ะผมขออนุญาตเขาเดินไปดูใกล้ๆก่อนนะเราจะข้ามไป ข้ามคลองไปได้หรือเปล่า ยังข้ามไปไม่ได้พี่น้องรอ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ รอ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 ดูก่อนนะครับ เขากำลัง กำลังนี่แหละพี่น้อง รถเกี่ยว ต้นข้าวถ้าล้ม เวลาเกี่ยวทีเกี่ยวเร็วไม่ได้นะถ้าเกี่ยวเร็ว ข้าวก็จะไปติด ข้าวจะไปติดอยู่ที่ ตู้ไม่สามารถ พ่นปล่องข้าวออกมาได้ทีนี้ก็เสียเวลา ไม่เพียงเสียเวลาอย่างเดียวพี่น้องสะดุด สะดุดการไปเก็บเกี่ยวสถานที่อื่นอีกนะครับ เป็นธรรมดาที่เจอเจอไหมครับไม่ว่าจะเป็นนาแปลงใครก็ตาม ก็อยู่ที่ฝีมือของคนขับรถเช่นกันนะครับ ฟังทางนู้นเขาก็เกี่ยวเสียงดังมาถึงนี้นะพี่น้อง คน คนที่หว่านก่อน คนที่หว่านก่อนมีเทคนิคในการบำรุงฉีดพ่นฮอร์โมนนะ ก็ ทำให้ข้าว สุกก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวนี้มีฮอร์โมนที่ เร่งผลผลิตให้ออกรวงเร็ว เมื่อออกรวงเร็วก็จะเป็นลักษณะ สุกเร็วเช่นกันออกเร็วสุกเร็ว แต่เป็นข้าวเบานะพี่น้องถ้าเป็นข้าวหนักก็ ต้องใช้เวลาก็ขอมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยก็ใช้เวลานู่นประมาณต้นต้นเดือนหน้า พฤศจิกาต้นเดือนหรือกลางเดือนนะข้าวหนัก ถึงจะสุกตอนนี้กำลังออกยังไม่พ้นรวงมากเท่าไหร่นะฮะผมไปเดินเที่ยวดู เมื่อวานซืนเมื่อวานวานซืนนะฮะไปดูต้นข้าวแล้วก็ ชื่นใจพี่น้องเห็นแม่โพสพ <coughs> ออกรวง เป็นอาหารให้กับคนในชาติเนี่ยแหละพี่น้อง ก็ความชื่นใจที่ว่า ผลผลิต หยุดอีก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะครับ กินมะม่วงไปพี่น้อง รู้สึกท้องเริ่มปั่นป่วนนะครับ ท้องไส้เริ่มปั่นป่วนฮะผลของมะม่วง นี่ไงคลองที่เขามาขุดตอน ก่อนที่จะหว่านข้าวนะครับ ก็เลย <laughs> ไม่มีทางข้าม ต้องไปข้ามทางโน้นนะฮะ ไม่มีทางข้ามนาไป เรากะว่าจะรอตรงนี้นะฮะลึกนะครับพี่น้องเกือบประมาณ เกือบสามเมตรนะ สองเมตร หลังจากที่ดินมัน สไลด์ลงทับ ก็น่าจะเหลือประมาณสองเมตรสองเมตรนี่ก็ลึกนะน้ำนะ ปลาก็ยังอยู่ในนานี้นะฮะเยอะอยู่ กระเทือน สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปเบื้องต้นก่อนนะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ